มาตรา 144 มีไว้เพื่อป้องกันการที่จะเอางบประมาณแผ่นดินไปเข้าประโยชน์ส่วนตัว และขณะเดียวกันกันไว้ด้วยว่า ถ้าคุณจะตัดได้ แต่คุณห้ามไปเพิ่ม คุณตัดได้ ในชั้นสสและสว สวตัดไม่ได้แต่สสในชั้นกรรมาธิการ และขณะเดียวกันห้ามไม่ให้ไปตัด ไปยุ่งกับเงินที่วางไว้เพื่อที่จะที่คณะรัฐมนตรีเคยเสนอเข้ามาเป็นพระราชบัญญัตินั่นน่ะเพื่อจะไปใช้หนี้เงินกู้ หรือใช้ดอกเบี้ยหนี้เงินกู้ หรือกฎหมายอื่นที่ผูกพันไว้ว่าคุณจะต้องเอาเงินนี้ไปใช้ห้ามไปแตะตรงนี้ แต่เที่ยวนี้เนี่ย รัฐบาลเศรษฐา กับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นรัฐบาลเพื่อไทยด้วยกันต่อเนื่องกัน ต้องการเงินเพื่อจะเอาไปแจก คนละหมื่นเงินมันไม่พอเข้าใจงี้ถูกไหมครับ จึงครม.เองนั่นน่ะดันมีมติว่า ให้ไปแปรยติแปลว่ายติแปลว่าให้ไปตัดแต่งเพิ่มเติม ไปตัดซะในชั้นกรรมาธิการคือเข้าวาระสองซึ่งเป็นขัดรัฐธรรมนูญมาตรา144